ปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ในเม็กซิโก มันเกิดเหตุวุ่นวายอะไรกันขึ้น ทำไมรัฐบาลต้องส่งกองทัพไปปะทะกับพวก CJNG วันนี้เราจะมาสรุปกันให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง ROM COMANDOS กันเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดจะมาพูดถึงในเรื่องของการปฏิบัติการครั้งใหญ่ในเม็กซิโกที่ดุเดือดมากๆเลยนะคะ ซึ่งปฏิบัติการก็จบไปแล้วนะคะ ก็เป็นครึ่งของเดือนสิงหาคมที่ดุเดือดมากๆเลย วันนี้นะคะแอดก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูเหตุการณ์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ในปฏิบัติการครั้งใหญ่ในครั้งนี้มีหน่วยไหนอะไรลงไปในพื้นที่และปะทะกันยังไงบ้าง วันนี้แอดจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งไม่เป็นการเสียเวลาแล้วค่ะทุกคนไปรับชมกันได้เลย และก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องจริงที่คุณควรจะรู้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเงียบๆ ย้อนไปวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ หรือวันแห่งความตายในเมืองอัวรัวปัน รัฐมิโชอากัน ซึ่งเป็นวันสำคัญนะคะของเม็กซิโกค่ะ เป็นวันที่ที่ทุกคนเนี่ยออกมาร่วมงานกันค่ะ เพื่อรำลึกถึงคนที่จากไปนั่นเอง ประชาชนก็ได้ออกมาร่วมงานกันอย่างเต็มที่เลย มีดอกดาวเรือง มีสายธูป มีอะไรเต็มไปหมด แต่หลังจากที่บรรยากาศมันสงบเนี่ยก็เริ่มแตกสลาย เสียงปืนมันก็ดังขึ้นค่ะ แล้วก็นั่นแหละทำให้นายกสายบู๊ของเราเนี่ยเสียชีวิตทันที และนี่ก็คือการลอบสังหารจากวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ อายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง ซึ่งข่าวนี้นะคะแอดก็ได้ทำไปแล้วค่ะ ก็สามารถไปดูย้อนหลังในเหตุการณ์ครั้งนี้กันได้ค่ะ ซึ่งการโจมตีครั้งนี้ล่ะค่ะ ส่งผลช็อกต่อทั้งพื้นที่และรัฐบาลเลย เหตุผลที่รัฐต้องตอบโต้อย่างทันที และนี่ไม่ใช่แค่การสังหารคนคนเดียว แต่ก็เป็นสัญลักษณ์ของการท้าทายอำนาจรัฐไปด้วย ถ้าปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่ลงมือเนี่ย กลุ่มอาชญากรรมจะยิ่งกล้าแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง จนวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ประธานาธิบดีคอดีอาก็ได้ประกาศแผนปฏิบัติการด้านความปลอดภัยและความยุติธรรมในรัฐมิโชอากัน เป็นแผนความมั่นคงขนาดใหญ่ค่ะที่ส่งกำลังทหารและตำรวจกลางเนี่ยลงพื้นที่ พร้อมงบพัฒนาสังคมเศรษฐกิจเพื่อกดดันเครือข่ายของอาชญากรรมและป้องกันไม่ให้เหตุเนี่ยซ้ำรอย สรุปง่ายๆก็คือเหตุการณ์ยิงนายกก็คือชนวนทางการเมืองความมั่นคง เป็นเหมือนสัญญาณให้รัฐเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างทันทีและนี่คือจุดเริ่มต้นของมหายุทธการกดดัน CJNG ในรัฐมิโชอากัน แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าแล้วกองกำลังลงพื้นที่เนี่ยใครไปที่ไหนกันบ้าง ซึ่งหลังจากเหตุยิงนายกเนี่ยแหละค่ะ รัฐบาลก็ตอบสนองทันทีเลยใช่ไหมคะ มันก็คือแผนความมั่นคงแบบเต็มรูปแบบ ส่งกำลังกองทัพลงพื้นที่หลายระดับเลย หน่วยที่เข้าร่วมตามรายงานสื่อเนี่ยก็จะมีหน่วยเซเดนานะคะ เป็นทหารกองทัพเม็กซิโก กำลังรบหลักบนบกเลย แล้วก็มีหน่วยกองกำลังแห่งชาติ ที่ปฏิบัติการควบคุมพื้นที่และตั้งด่านมี Air Force นะคะ กองทัพอากาศ ก็ลาดตระเวนทางอากาศและเฮลิคอปเตอร์สอดแนม สนับสนุนปฏิบัติการภาคพื้น ส่วนกองทัพเรือนะคะ หรือมารีนาเนี่ยก็ปฏิบัติการผสมค่ะ สนับสนุนการลำเลียงหรือปิดทางหนีทางน้ำ ตำรวจรัฐและก็อัยการก็ทำงานร่วมในการจับกุม ตรวจค้นแล้วก็เก็บหลักฐาน ซึ่งกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย นายเนี่ยตัวเลขที่ประกาศในแถลงแผนมิโชอากันค่ะก็รวมทั้งทหาร มีกองกำลังแห่งชาติและเจ้าหน้าที่รัฐสนับสนุนและหน่วยข่าวกรอง ซึ่งพื้นที่ที่ลงปฏิบัติการหลักเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ครอบคลุมทั้ง สิบสอง เทศบาลหลักในเมืองมิโชอากัน ก็เช่น ในอาปัสซิงกัน เป็นจุดศูนย์กลางของการสกัดกลุ่ม CJNG เลย และก็จุดอื่นๆเพิ่มเติม ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีหน่วยเฉพาะประจำ มีตั้งด่าน มีลาดตระเวนมีในซินาโลอา แล้วก็คูเรียกันเนี่ยก็มีการปฏิบัติการแยกย่อย จับกลุ่มแล้วก็ยึดอาวุธกลุ่มค้ายาด้วย แต่ถ้าทุกคนถามว่าแล้วทำไมอ่ะพวกเขาต้องลงพื้นที่จับพวก CJNG ก็ง่ายๆเลยนะคะ การลอบสังหารนายกเนี่ยมันมาจากพวกแก๊งค้ายาที่จ้างวานนั่นเองค่ะ เขาก็เลยทนไม่ไหว มันก็เลยเกิดการประท้วงในเม็กซิโกซิตี้ด้วย อย่างในเมืองเนี่ยก็มีการประท้วงนะคะ ออกมาประท้วงในเมืองเยอะมากๆเลย เดินขบวนประท้วงเนี่ยเป็นแถวยาวเลยจริงๆ ซึ่งการประท้วงในครั้งนี้เนี่ยมันก็เลยกดดันให้รัฐบาลเนี่ยต้องจัดหนักค่ะ ก็เลยส่งกองกำลังเนี่ยลงพื้นที่จริงๆ ซึ่งการประท้วงมันก็มีจากหลายฝ่ายนะคะ อย่างเช่นพวกด้านเศรษฐกิจ การประท้วงด้านเงินเดือนตำรวจที่น้อยด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดก็จะมาเจาะลึกให้ด้วยนะคะ ในคลิปถัดไปว่าทำไมมีการประท้วงของเงินเดือนตำรวจด้วยและหลักๆเลยก็คือการประท้วงเรื่องที่นายกเสียชีวิตนี่แหละค่ะ เป็นการประท้วงเกี่ยวกับรัฐที่เอื้อให้พวกแก๊งค้ายาเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ได้นั่นเอง สิ่งนี้แหละค่ะที่ทำให้รัฐเนี่ยถูกกดดันอย่างหนัก ก็เลยต้องส่งกองกำลังเนี่ยไปลงพื้นที่จับกลุ่มนั่นเอง เราย้อนมาเข้าเรื่องกันก่อนนะคะ ซึ่งหลังจากที่มีการลงพื้นที่โดยส่งหน่วยต่างๆเนี่ยเข้าพื้นที่ไปแล้ว ลักษณะปฏิบัติการเลยก็คือมีกำลังเดินเท้า มีรถบรรทุก และเฮลิคอปเตอร์เนี่ยลาดตระเวน มีการใช้ข่าวกรองจากสายข่าวท้องถิ่นและการดักฟังสัญญาณด้วย ซึ่งแต่ละหน่วยก็จะมีหน้าที่แบบชัดเจนนะคะ อย่างเช่น พวกกองทัพเนี่ยก็จะทำหน้าที่ปิดวงล้อม ส่วนกองกำลังเนี่ยก็จะใช้การคุมพื้นที่ อย่าง Air Force เนี่ยก็จะเฝ้าสอดแนมจากอากาศ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามหายุทธการนี้ก็ไม่ได้เป็นแค่การส่งทหารแบบธรรมดาธรรมดา แต่เป็นปฏิบัติการผสมแบบครบเครื่อง จากบนฟ้าลงพื้นและคุมทั้งเมืองทั้งเขตชนบท เรามาถึงปฏิบัติการจริงที่ปะทะกับพวก CJNG และการใช้ยุทธวิธีในวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนกันบ้างค่ะ ซึ่งวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ได้เตรียมลงพื้นที่ ก่อนรุ่งสางเนี่ยพวกกองทัพเขาก็จะเริ่มเคลื่อนเข้าสู่เมืองเตปันคาเตเปกแล้วก็เมืองอาปาซิงกัน พวกเขาก็เดินเท้าลัดเลาะผ่านไร่มะม่วงและป่าทึบ พร้อมอุปกรณ์อย่างครบครัน ไม่มีไฟฉาย ไม่มีสัญลักษณ์ ทุกการเคลื่อนไหวอย่างเงียบสนิทวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เวลาประมาณตีห้า เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนก็เปิดไฟฉายส่องพื้นที่บางส่วน ถนนทั้งเมืองก็ถูกปิด ด่านทหารตั้งเต็มรูปแบบ โทรศัพท์บางสายเนี่ยใช้งานไม่ได้เลย จนกระทั่ง เจ็ดโมงครึ่งจนถึง เก้าโมงเช้าค่ะ การเผชิญหน้าครั้งแรก หน่วยข่าวกรองเนี่ยก็ระบุว่าพวกกลุ่ม CJNG เนี่ยก็เฝ้าพื้นที่ในป่าการิซิโตสพวกเจ้าหน้าที่ก็พบรถบรรทุกต้องสงสัย สามถึงสี่ คัน และมีผู้ชี้นำพื้นที่เนี่ยเป็นกลุ่มติดอาวุธเล็กๆ ซึ่งยุทธวิธีเจ้าหน้าที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นการแยกวงล้อมหลายชั้นค่ะ ทั้งลาดตระเวนด้วยเฮลิคอปเตอร์อย่างที่บอกไป เพื่อสอดแนมตำแหน่งของพวกกลุ่มอาชญากร ก็ส่งหน่วยสอดแนมเนี่ยเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเสริมกำลังหลักเป็นการใช้การจับกุมแบบรวดเร็วแล้วก็เน้นจับเป็นปลอดภัยต่อชาวบ้าน อาวุธที่เจ้าหน้าที่ใช้เลยก็คือจะเป็นปืนประจำตัว มีปืนเล็กปืนกลเบา อุปกรณ์ป้องกันตัวแบบเต็มชุด เครื่องสื่อสาร อุปกรณ์ส่องกลางคืน ซึ่งการตอบโต้ของพวก CJNG เนี่ยก็ไม่น้อยหน้ากัน มีการยิงตอบโต้แบบฉับพลันจากแนวป่า ใช้รถบรรทุกบางตัวและซุ่มยิง หลบหนีเข้าพื้นที่ป่าใช้เส้นทางลัดที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่รู้จนเวลา เก้าโมงครึ่งจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ยมีการจับกุมและก็ยึดอาวุธได้ค่ะ เจ้าหน้าที่จับผู้ต้องสงสัยได้ สี่ คน ก็มีการยึดรถหลายคันนะคะ มีอาวุธเนี่ยครบชุดเลย มีอุปกรณ์สื่อสารด้วย ผู้ต้องสงสัยที่เหลืออยู่ หก คนเนี่ยก็หลบหนีเข้าป่าหายจากเรดาร์ไปค่ะซึ่งภาพรวมของปฏิบัติการในวันที่ สิบ พฤศจิกายนเนี่ย รัฐบาลก็สามารถยึดและก็ควบคุมพื้นที่สำคัญได้บางส่วนค่ะมีเป้าหมายตัวจริงอย่างเครือข่าย CJNG เนี่ยหลบหนีไปได้ ปฏิบัติการก็เต็มรูปแบบใช้เวลาราวเช้าถึงสายๆนั่นเอง เรามาเข้าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า กันบ้างค่ะ เวลาประมาณตอนเที่ยงเนี่ย หลังจากที่มีการเผชิญหน้ากับกลุ่มติดอาวุธ เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยสี่รายนะคะ รายชื่อที่เปิดเผยในสื่อได้นะคะ ก็จะมีนายเอลติบูรอน หัวหน้า CJNG ในพื้นที่เตปันคาเตเปก มีนายเอลกาโตผู้ช่วยระดับสูงคุมสายลับในพื้นที่ นายโมโนเป็นกลุ่มลาดตระเวนและป้องกันเส้นทางหนี นายเอลจิโนเป็นหน่วยสื่อสารและข่าวกรอง ซึ่งจำนวนผู้ต้องสงสัยที่หลบหนี หก คนเนี่ย พวกเขาก็หนีเข้าป่าและใช้เส้นทางลับที่พวก CJNG เนี่ยมันวางไว้ล่วงหน้าค่ะ อย่างที่บอกไปว่ายุทธวิธีที่เจ้าหน้าที่ใช้จับกุมเนี่ยก็จะเป็นการล้อมวงหลายชั้นนะคะ เพื่อการสกัดทางหนีของพวกมัน มีหน่วยสอดแนมบวกสัญญาณทางอากาศ มีเฮลิคอปเตอร์ตรวจสอบตำแหน่ง จับแบบรวดเร็วอย่างที่เราบอกไปนั่นเอง ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเน้นจับเป็นมากกว่าตายนะคะซึ่งการตอบโต้ระยะสั้นๆ เพื่อเปิดทางหนีของพวกกลุ่ม CJNG เนี่ยใช้ป่าทึบเป็นแนวกำบัง ก็ไม่มีการปะทะต่อเนื่องอะไรค่ะ เพราะเจ้าหน้าที่ก็จะเน้นควบคุมพื้นที่ก่อน จำนวนเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเลยก็จะมีอยู่สองนายค่ะ ไม่มีผู้เสียชีวิตในวันแรก ส่วนผู้ CJNG เองเนี่ยก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเหมือนกัน แต่ผลก็คือผู้ต้องสงสัยเนี่ยถูกจับเป็นสี่คน หลังจากการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยผู้ต้องสงสัยก็ถูกนำตัวไปยังเรือนจำกลางของรัฐมิโชอากันค่ะและก็ส่งต่อไปยังศาลกลางสำหรับดำเนินคดีต่อไป เจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านเนี่ยเข้มงวดในพื้นที่เพื่อป้องกันการช่วยเหลือหรือหลบหนีได้ ภาพรวมวันแรกเลยก็คือรัฐบาลเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่หลัก ยึดอาวุธและอุปกรณ์สื่อสารได้เป็นอย่างดี และก็จับผู้ต้องสงสัยสำคัญในบางส่วนเป้าหมายตัวจริงยังคงหลบหนีทำให้ต้องขยายการลาดตระเวนและติดตามต่อเนื่องนั่นเอง คือหลังปฏิบัติการกับแผนต่อเนื่องก็คือวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยคือแรกหลังปฏิบัติการ หลังการเผชิญหน้าและจับกุมผู้ต้องสงสัยได้แล้ว เจ้าหน้าที่ก็ยังตั้งจุดซุ่มลาดบนยอดเขาและจุดตรวจอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งพื้นที่เมืองและหมู่บ้านเนี่ยก็ยังคงเงียบสนิท ไฟในบ้านลดผู้คนเก็บตัววิทยุของเจ้าหน้าที่เนี่ยเผยเสียงสื่อสารระยะไกลตลอดเวลา เพื่อเฝ้าดูการตอบโต้ของพวก CJNG ซึ่งกลุ่มที่หลบหนีในป่าเนี่ยก็พยายามซุ่มโจมตีเล็กๆ กับหน่วยลาดตระเวน ก็มีการใช้ปืนสั้นเหมือนเดิม มีระเบิดมือจำลองเพิ่มขึ้นมา และก็มีมอเตอร์ไซค์ลัดเส้นทางป่าด้วย ซึ่งการตอบโต้ก็เป็นฉับพลันและก็ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ค่ะ เพื่อหลบเลี่ยงการถูกล้อมวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า การขยายวงล้อมและการเสริมกำลังก็เกิดขึ้นในวันนี้ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ส่งกำลังสำรองจากหน่วยเซเดนาและก็กองกำลังรัฐนะคะ และก็หน่วยข่าวกรองเนี่ยเข้าสนับสนุน ก็ได้ขยายพื้นที่ลาดตระเวนครอบคลุมทั้ง สิบสอง เทศบาลเลย ก็จะเน้นเขตในอาปาซินกัน เขตบูเอนนาวิสตา แล้วก็เขตเตปันคาเตเปก แผนต่อเนื่องที่ชื่อว่าแพลนมิโชอากัน สอง เป็นการยึดพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ ปิดเส้นทางหลบหนีของพวก CJNG เหมือนเดิม ก็ตรวจสอบและจับกุมกลุ่มติดอาวุธที่เหลือ ซึ่งวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยก็เป็นปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะคะมีการยึดอาวุธเพิ่มด้วย และยังได้จับกุมผู้ต้องสงสัยใหม่อีกเจ็ดราย CJNG ก็ยังคงหลบหนีเป็นกลุ่มเล็กๆ ป้องกันตัวเองด้วยการซ่อนในป่าและบ้านร้างค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ยุทธวิธีลาดตระเวนร่วมอากาศ บวกด่านถาวร แล้วก็บวกสื่อสารดิจิทัลนะนะคะ วันไหนที่เจอกลุ่มเล็กเนี่ยก็จะใช้ล้อมวงแล้วก็จับเป็นหลัก ผลลัพธ์รวมวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพัน ยี่สิบห้า ก็คือสามารถจับผู้ต้องสงสัยรวม สิบเอ็ด ราย รวมถึงหัวหน้านายเอลติบูรอน ไม่มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตค่ะ พวก CJNG เนี่ยเสียชีวิตอยู่ หนึ่งถึงสอง รายค่ะ ก็ไม่ได้ยืนยันแน่ชัดมากนักนะคะว่ากี่คน แต่ก็ประมาณนี้ หลายคนก็ยังหลบหนีในป่าหรือย้ายไปพื้นที่อื่นของรัฐแทน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ค่ะ แอดก็คิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะสามารถกดดันพวก CJNG และก็ลดความสามารถโจมตีเมืองใหญ่ได้ชั่วคราว แต่เป้าหมายตัวจริงบางคนก็ยังหลบหนีทำให้แผนเนี่ยต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเลย แผนมิโชอากันเนี่ยก็มีประสิทธิภาพระยะสั้นถึงกลาง ช่วงยาวเนี่ยขึ้นอยู่กับการสอดส่องข่าวกรอง แล้วก็การร่วมมือของพวกชุมชนด้วย กลุ่ม CJNG เองเนี่ยก็จะเริ่มปรับตัวเหมือนเดิม มีย้ายพื้นที่ ลดการโจมตีแบบเปิดเผย ก็ระหว่างนี้ก็ใช้การซุ่มโจมตีแบบเล็กๆแทน ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็มีผลกระทบต่อพื้นที่อย่างมากเลยนะคะ อย่างเช่นประชาชนเนี่ยก็จะเริ่มตื่นตัวอย่างสูง มีความหวาดระแวงเพิ่มขึ้น ธุรกิจร้านค้าบางส่วนก็ยังไม่ได้ฟื้นเต็มที่เหมือนเดิม อย่างชุมชนในบางพื้นที่เนี่ยก็จะช่วยรายงานข่าวของกลุ่มติดอาวุธ ทำให้รัฐได้ข้อมูลเพิ่มเหมือนกัน มีการเฝ้าระวังและก็ปรับระบบสัญญาณเตือนภัยให้ชาวบ้านด้วย สรุปในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือระยะสั้นเนี่ยอาจจะลดความรุนแรงในเมือง ยึดอาวุธได้จากผู้ต้องสงสัยสำคัญได้นะคะ ส่วนระยะยาวก็พวก CJNG ก็ยังมีความสามารถหลบหนีและก็ปรับตัวได้แน่นอน ซึ่งการป้องกันเมืองเนี่ยต้องควบคุมพื้นที่ ข่าวกรองเนี่ยต้องแม่น ชุมชนต้องมีส่วนร่วมเสมอถึงจะอยู่รอดนั่นเอง ซึ่งแอดจะสรุปให้นะคะ ซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งมีการลอบสังหารนายกเทศมนตรีนายมันโซไปแล้วเนี่ย จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลก็ส่งกำลังรวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย นายเนี่ยครอบคลุมทั้ง สิบสอง เทศบาลเลยนะคะ ใช้ทั้งหน่วยเซเดนาหน่วยกองกำลังรัฐบาล มี Air Force นะคะ เจ้าหน้าที่อากาศนะคะ เมียมารีนาเป็นกองทัพเรือนะ เป็นบางปฏิบัติการนั่นเอง ก็มีตำรวจรัฐแล้วก็อัยการเนี่ยเข้าร่วมด้วย มีการยึดอาวุธจากผู้ต้องสงสัยรวม สิบเอ็ด รายค่ะ รวมหัวหน้า CJNG ก็คือนายเอลติบูรอน ไม่มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตนะคะ มี CJNG เนี่ยเสียชีวิตอยู่ หนึ่งถึงสอง รายประมาณนี้เลย ซึ่งก็คาดการณ์ว่ามีการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากนี้ก็จะโดยเน้นจุดเสี่ยง อย่างเช่นพวกเขตตาปันคาเตเปกนะคะ แล้วก็พวกเขตบูเอนาวิสตา แล้วก็อีกหลายๆเขตเลยนะที่พวกแก๊งเนี่ยชอบอยู่ ก็จะขยายข่าวกรองแล้วก็ขยายความร่วมมือของชุมชนเพื่อสกัดการกลับมาของพวกกลุ่มติดอาวุธต่อไปค่ะ มีการปราบปรามยึดอาวุธแล้วก็ปิดเส้นทางหลบหนี ตรวจสอบพื้นที่ที่รกร้างแล้วก็ป่า การใช้กองกำลังพิเศษเนี่ยและหน่วยข่าวกรองเนี่ยก็จะเน้นจับกุมเป้าหมายตัวจริงโดยตรงเลยสำหรับแอนแล้วนะคะ ก็คิดว่าพวกกลุ่ม CJNG แล้วก็พวกกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็คงจะดำเนินต่อไปนะคะ สิ่งที่พวกมันยังทำอยู่ก็คือการหลบซ่อนตัวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็การโจมตีเพื่อแย่งอำนาจกันกับแก๊งคู่แข่งเหมือนเดิม อย่างประชาชนเองเนี่ยในชุมชนหลังจากปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้สร้างความไว้วางใจมากขึ้น แต่ อย่างที่บอกไปว่ามีการประท้วงอย่างหนักเลยค่ะ มีการประท้วงในเมืองแล้วพวกกลุ่ม Gen Z เนี่ยก็ประท้วงแบบรุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะ มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ทำร้ายประชาชนเหมือนกันตอบโต้กันไปกันมาในเมืองเม็กซิโกซิตี้นะคะ แบบดุเดือดมากๆเลย ซึ่งการประท้วงครั้งนี้มันก็เป็นการจุดชนวนนะคะ มาจากการที่แก๊งขายยาเนี่ยลอบสังหารนายกนั่นเอง รวมถึงตำรวจเองก็เข้าไปประท้วงด้วยนะคะ เรื่องเงินเดือนค่ะ เงินเดือนน้อยนิดมากๆ แต่ก็ต้องต่อสู้กับพวกแก๊งขายยา ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังว่าเงินเดือนตำรวจน้อยมันส่งผลกับพวกแก๊งยังไงกันบ้าง จริงๆมันมีลึกกว่านั้นเดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังแน่นอน ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะเราก็จะได้เจาะลึกว่าอย่างบ้านเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องพวกนี้อิทธิพลลึกลับซับซ้อนเนี่ยเยอะมากจริงๆ แล้วก็ลึกมากจนเราเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะคะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าสงครามกับพวก CJNG เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจริงๆ ไม่มีวันจบวันเดียวค่ะ ซึ่งการสังหารนายกเทศมนตรีก็เป็นจุดชนวนทำให้รัฐเนี่ยต้องรีบจัดการแผนใหญ่ส่งกำลังรวมหลายหน่วยแล้วก็ใช้มาตรการทางยุทธศาสตร์และข่าวกรองอย่างสูงสุดเลยแม้รัฐบาลเนี่ยจะประสบความสำเร็จในการจับบางหัวหน้าแล้วก็ตามแต่เป้าหมายตัวจริงบางคนก็ยังหลบหนีอยู่นั่นแหละสำหรับชาวบ้านแล้วเนี่ยมันก็เกิดความหวาดระแวงสูงจริงๆแต่ก็เริ่มเห็นการปรับตัวของรัฐและก็หน่วยข่าวกรองมากแล้วค่ะสิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจเลยนะคะก็คือเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เหตุรุนแรงแต่มันก็คือภาพรวมของสงครามยาเสพติดการเมืองท้องถิ่นและก็แผนยุทธศาสตร์ของรัฐนะคะการจับกุมพวก CJNG ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นการกดดันแล้วก็ยืดเวลาเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยควบคุมเมืองและป้องกันเหตุรุนแรงเนี่ยต่อไปพวก CJNG เนี่ยจะยังมีปฏิกิริยาแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยฝ่ายรัฐก็ได้เปรียบด้านข่าวกรองและก็กำลังและยุทธวิธีนั่นเองซึ่งสิ่งที่แอดพูดมาเนี่ยแอดก็จะไม่สามารถลงรายละเอียดลึกๆในการปฏิบัติการจริงได้นะคะเพราะเราเนี่ยต้อง save กองทัพไว้ด้วยแล้วก็หน่วยรบพิเศษไปด้วยนะคะในการจับกุมเรื่องของปฏิบัติการลึกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่าทั้งหมดนะคะเป็นการ save ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นั่นเองค่ะแอดก็จะเล่าในสิ่งที่สามารถเล่าได้นะคะพอให้เห็นภาพเท่านั้นเองเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมันก็เริ่มจากเหตุยิงนายกนั่นแหละค่ะแล้วก็กลายมาเป็นแผนความมั่นคงขนาดใหญ่เลยนะคะที่ส่งกองกำลังมากมายเลยแต่เรื่องราวเนี่ยแอดบอกเลยว่ามันยังไม่จบหรอกค่ะพวก CJNG มันก็ยังอยู่ต่อหลบซ่อนตัวนั่นแหละและรัฐบาลเองเนี่ยก็ยังจะต้องติดตามอย่างต่อเนื่องจริงๆซึ่งวันนี้แอดก็จะมาแบบสั้นๆนะคะเพื่อสรุปให้ดูแล้วก็มาเล่าเรื่องที่เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติการอะไรบ้างแล้วก็จับตัวใครบ้างซึ่งอย่างที่เพื่อนๆรู้กันค่ะว่ามันยากมากๆเลยกับการ จะให้แก๊งค้ายาเนี่ยมันหายไปจากเม็กซิโกนะคะ มันก็ยากเพราะว่ามันเหมือนมันฝังลึกเข้าไปในประเทศแล้วจริงๆอะค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงคะมันต้องแก้ยังไงมันถึงจะหายไป เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของการปฏิบัติการครั้งใหญ่ในเม็กซิโกค่ะ ซึ่งจบลงด้วยการจับกุมแกนนำหลักของ CJNG ในตอนนี้นะคะ แล้วถ้าข่าวมันคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกค่ะ และถ้าเพื่อนๆนะคะอยากเห็นไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับแก๊งต่างประเทศ หรือสารคดีต่อไปนะคะ แอดจะทำเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ช่องแอดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งการเล่าสารคดีที่เคยเกิดขึ้นจริง เหตุการณ์จริงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการอัปเดตข่าวสารอาชญากรรมอาชญากรต่างประเทศนะคะ ที่แอดเนี่ยจะมาสรุปแล้วก็เล่าให้ฟังกัน ถ้าใครชื่นชอบการเล่าเรื่องของแอดเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ได้ค่ะ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปที่แอดเนี่ยจะนำมาเล่าในคลิปถัดๆไป และถ้าใครเนี่ยชื่นชอบคลิปสั้นๆ ก็ติดตามแล้วก็ไปดูกันได้ค่ะ ก็จะลงให้ทุกวันเลยเนาะเปิดมุมมองใหม่ๆค่ะ คลิปหน้าจะพาไปดูเรื่องอะไรก็รอติดตามชมกันค่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ว่าต้องจัดการยังไงกับพวกแก๊งนี้มันถึงจะหายไปจริงๆ ขอความเห็นทุกคนหน่อยนะคะ ก็อยากรู้ว่าความเห็นของทุกคนเนี่ยเป็นยังไง มีวิธีแก้ไหมในมุมมองของเพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ วันนี้เนี่ยแอดต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ